สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากำจัดเพลี้ยในต้นไทรเกาหลีกันค่ะ อันนี้ต้นไทรเกาหลีของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเพลี้ยเต็มเลยนะคะ อยู่ในใบของเขาเนี่ยค่ะ จะทำให้ใบหยิกใบงอ เพลี้ยจะมาอาศัยในต้นไทรของเรานะคะ ใบยังไม่แก่ค่ะ เขาชอบมากเลยที่จะมาอาศัยนะคะ ทำให้ใบหยิกใบงอ แล้วการเจริญเติบโตของต้นไทรของเราก็ไม่ดีเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าต้นไทรของเรา เวลาที่อยู่ในร่มไม่ค่อยได้ออกแดดก็จะมีเพลี้ยมาลงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากำจัดเพลี้ยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดยอดที่มีเพลี้ยค่ะ ตัดออกหมดเลยค่ะ ตัดทั้งต้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำน้ำฉีดกันค่ะ น้ำฉีดไล่เพลี้ยของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะมีน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ซันไลนะคะ เป็นสารจับใบค่ะ เพียงแค่สองอย่างง่ายๆเลยนะคะ ที่สามารถหาตามครัวเรือนได้เลยนะคะ ใส่ซันไลแค่สองหยดค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ หลังจากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันค่ะแล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำน้ำยาของเรามาฉีดเลยค่ะ ฉีดรอบต้นให้ทั่วต้น และก็เน้นในช่วงที่มีใบยอดอ่อนๆนะคะ ฉีดในช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าฉีดในช่วงเช้าอาจจะเจอแสงแดดทำให้ใบไหม้ได้นะคะ ฉีดแบบนี้เลยค่ะฉีดให้ทั่วต้นเลยนะคะ ข้างล่างข้างบนนะคะ ในช่วงแรกๆที่แตกยอดมาก็ให้ฉีดทุกวันเลยนะคะ เห็นว่าช่วงแรกๆที่เราถ่ายให้ดูจะมีใบหยิกใบงอเต็มเลยนะคะ ก็จะแตกต่างกันมากเลยค่ะ อันนี้แตกยอดใหม่แล้วนะคะ อันนี้ทดลองให้แล้วนะคะ ใช้ได้ผลจริงๆค่ะ เพลี้ยไม่มาเกาะต้นไทรของเรานะคะ การเจริญเติบโตต้นไทรของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ สูตรของเราก็มีแค่น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ กำจัดเพลี้ย กำจัดแมลง กำจัดมดได้ค่ะ อันนี้ต้นไทรเกาหลีของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ